สวัสดีเพื่อนๆช่องคนคอบอลนะครับนี่คือซีรีส์ 20 นักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดครับคลิปนี้เป็นทีมเจ้ายุโรปนะครับเจ้าของแชมป์สูงสุดถึง 15 สมัยด้วยกันนั่นคือราชาดุขาวเรอัลมาดริดครับมาชมกันว่า 20 คนแรกที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดจะมีใครติดมาบ้างนะครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 20 เซนเตอร์แบ็กเลือดกระทิงดุอย่างราอูลอาเซนซิโอแข้งในวัย 22 ปีชาวสเปนที่มีสัญญากับทีมอีกเพียง 1 ปีเท่านั้นหรือว่าจะถึงซัมเมอร์ปี 2026 รับค่าเหนื่อยต่ำสุดในท็อปนี้ที่จำนวน 120,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 4,440,000 บาทนะครับ อันดับที่ 19 ปีกขวาชาวโมร็อกโกครับอย่างบราฮิม ดิอาสแข้งในวัย 26 ปีที่มีสัญญากับราชาธิขาวเรอัลมาดริดอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2027 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 140,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 5,180,000 บาทละครับ อันดับที่ 18 เป็นปีกขวาตัวใหม่อย่างฟรานโก มาสตานตูโอโนที่เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์เพลทด้วยมูลค่า 45 ล้านยูโรสำหรับแข้งชาวอาร์เจนตินาในวัย 18 ปีเซ็นสัญญากับมาดริดเป็นเวลา 6 ปีหรือว่าจนถึง 30 มิถุนายนปี 2031 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับดิอาสที่จำนวน 140,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 5,180,000 บาทนะครับ อันดับที่ 17 เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เช่นกันครับอย่างดีนฮาวเซนแข้งชาวสเปนิชในวัย 20 ปีที่เพิ่งย้ายมาจาก AFC บอร์นมัธด้วยมูลค่า 62.5 ล้านยูโรพร้อมกับเซ็นสัญญายาว 5 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 172,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 6,360,000 บาทนะครับ อันดับที่ 16 เป็นแบ็กซ้ายตัวใหม่เช่นเดียวกันอย่างอาบาโล กาเลรัสแข้งในวัย 22 ปีชาวสเปนที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าจากลีกโปรตุเกสด้วยมูลค่า 50 ล้านยูโรและเซ็นสัญญายาว 6 ปีหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2031 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับฮาวเซนที่จำนวน 172,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 6,360,000 บาทนะครับ อันดับที่ 15 เป็นแบ็คขวาตัวเก๋าอย่างดานี่คาบาคาวแข้งชาวสเปนในวัย 33 ปีมีสัญญากับทีมอีกเพียง 1 ปีเท่านั้นหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 7,400,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่ 14 กองกลางเลือดกระทิงดุอย่างดานี่เซบายอสแข้งชาวสเปนในวัย 29 ปีเหลือสัญญากับราชดุขาวอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2027 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับคาปาข้าวที่จำนวน 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 7,400,000 บาทนะครับ อันดับที่ 13 แบ็กซ้ายเฟรนช์แมนอย่างแฟลองเมนดี้แข้งในวัย 30 ปีชาวฝรั่งเศส ที่มีสัญญากับราชนุขาวอีก 3 ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ 2 คนก่อนหน้านี้ ที่จำนวน 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะครับ อันดับที่ 12 เป็นกองกลางเฟรนช์แมนอีกหนึ่งคนอย่างเอดูอาโด กามาวิงกาแข้งชาวฝรั่งเศสในวัย 22 ปี มีสัญญากับมาดริดอีก 4 ปี หรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2029 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 240,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 8,880,000 บาทนะครับ อันดับที่ 11 กองกลางตัวรับครับอย่างออเรเรียงชูอาเมนีแข้งชาวฝรั่งเศสในวัย 25 ปี ที่มีสัญญาเหลืออยู่อีก 3 ปี หรือว่าจนถึง 30 มิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับกามาวิงกาที่จำนวน 240,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 8,880,000 บาทนะครับ อันดับที่ 10 เซนเตอร์แบ็กเลือดแซมบ้าอย่างเอแดมิลิเตาแข้งชาวบราซิเลียนในวัย 27 ปีเหลือสัญญากับมาดริดอีก 3 ปี หรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 280,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 10 ล้านกับอีก 360,000 บาทนะครับ อันดับที่ 9 เซนเตอร์แบ็กเลือดเบียร์อย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์แข้งชาวเยอรมนีในวัย 32 ปีเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิวอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น หรือว่าจนถึงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับมิลิเตาที่จำนวน 280,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 10 ล้านกับอีก 360,000 บาทนะครับ อันดับที่ 8 เป็นผู้รักษาประตูตัวเก่าประจำทีมอย่างทิโบกุกตัวสแข้งชาวเบลเยียมในวัย 33 ปีเหลือสัญญากับมาดริดอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 289,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 10 ล้านกับอีก 700,000 บาทนะครับ อันดับที่ 7 เป็นแบ็คขวาตัวใหม่ที่ได้มาจากลิเวอร์พูลครับอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนที่เพิ่งย้ายมาในช่วงหน้าร้อนด้วยมูลค่า 10 ล้านยูโร โดยแบ็คขวาชาวอังกฤษในวัย 26 ปีเซ็นสัญญากับมาดริดเป็นเวลา 6 ปี หรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2031 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 321,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 11,880,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 6 เป็นแบ็คขวาจอมโหดอย่างเฟเดริโก วาเวเดแข่งในวัย 27 ปีชาวอุรุกวัย มีสัญญากับทีมอีก 4 ปี หรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2029 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับเทรนต์ที่จำนวน 321,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 11,880,000 บาทละครับ อันดับที่ 5 ปีกขวาเลือดซัมบ้าอย่างโรดริโกแข้งชาวบราซิลในวัย 24 ปีเหลือสัญญากับมาดริดอีก 3 ปี หรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ 2 คนก่อนหน้านี้ที่จำนวน 321,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะครับ อันดับที่ 4 กองกลางตัวรุกเลือดผู้ดีอย่างจูดเบลลิงแฮมแข้งชาวอังกฤษในวัย 22 ปีมีสัญญากับเรอัลมาดริดอีก 4 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2029 รับค่าเหนื่อยสูงถึง 400,000 กับอีก 1,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 14,840,000 บาทเลยล่ะครับ อันดับที่ 3 เป็นปีกซ้ายอย่างวินิซิอุส จูเนียร์แข้งชาวบราซิเลียนในวัย 25 ปี เหลือสัญญากับราชาชุดขาวอีก 2 ปี หรือว่าจนถึง 30 มิถุนายนปี 2027 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับเบลลิงแฮมที่จำนวน 400,000 กับอีก 1,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 14,840,000 บาทนะครับ อันดับที่ 2 เป็นเซนเตอร์แบ็กชาวออสเตรียอย่างดาบิดอาราบาแข่งในวัย 33 ปีมีสัญญากับมาดริดอีกเพียง 1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2026 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 433,000 ยูโรต่อสัปดาห์ ส่วนผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของราชาธิขาวเรอัลมาดริดและเป็นแข้งที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของศึกลาลิกาสเปนด้วยนั่นคือกิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าชาวฝรั่งเศสในวัย 26 ปีที่เหลือสัญญากับมาดริดอีก 4 ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2029 รับค่าเหนื่อยสูงสุดอยู่ที่ 600,000 กับอีก 1,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 22,240,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ 20 นักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของราชาธิขาวเรอัลมาดริดหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปต่อไปอยากชมที่ไหนคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม